สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูอึ่ง ฟาร์มอึ่ง บ้านห้วยเลื่อนจังหวัดน่านนะครับอำเภอเชียงกลาง อันนี้เป็นบ่ออึ่ง อึ่งลายหรือว่า อึ่งยางนะครับ ภาษา ภาคเหนือเขาเรียกว่า อึ่งยาง แล้วก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งคืออึ่งปากขวดครับ เราเลี้ยงทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับ ฟาร์มอึ่งบ้านห้วยเลื่อนนะครับ แวะมาดูแวะมาชมกันได้นะครับ ฟาร์ม ที่นี่กำลังอนุบาลอึ่ง เราก็จะมีปลวกให้ เลี้ยงด้วยปลวก กองรอบบ่อเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้ แล้วก็แอดไลน์